รถถังหนัก T สามสิบ เป็นหนึ่งในโครงการพัฒนารถถังของสหรัฐอเมริกาในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สอง โดยมีเป้าหมายเพื่อรับมือกับรถถังหนักของเยอรมนีและสหภาพโซเวียต เช่น Tiger ไอ ไอ เจ จี ดี Tiger และ ไอ เอส สาม การออกแบบ T สามสิบ เริ่มขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ โดยมีการผลิตต้นแบบจำนวน หก คันในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด รถถังนี้มีน้ำหนักราว แปดสิบแปด ตันความยาวรวมปืนประมาณ สิบสามจุดห้า เมตร ความกว้าง สามจุดแปด เมตร และความสูง สามจุดสองสาม เมตร ใช้ลูกเรือ หก คนได้แก่ผู้บังคับการพลขับพลวิทยุพลยิง และพลบรรจุ สอง คน อาวุธหลักของ T สามสิบ คือปืนใหญ่ T เจ็ด ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งเป็นหนึ่งในปืนที่ใหญ่ที่สุดที่เคยติดตั้งบนรถถังอเมริกัน ปืนนี้ใช้กระสุนแบบ สอง ชิ้นคือหัวกระสุนและดินขับทำให้การบรรจุกระสุนต้องการพลบรรจุ สอง คนและมีอัตราการยิงประมาณ สอง นัดต่อนาทีกระสุนที่ใช้มีน้ำหนักรวมประมาณ หกสิบเอ็ด กิโลกรัม โดยมีทั้งกระสุนเจาะเกราะและกระสุนระเบิดแรงสูง นอกจากนี้ T สามสิบ ยังติดตั้งปืนกลขนาดนิ้ว สอง กระบอก และปืนกลขนาดนิ้วอีก หนึ่ง กระบอก เพื่อเสริมความสามารถในการต่อสู้กับเป้าหมายเบาและการป้องกันตัวเอง โครงสร้างของ T สามสิบ ใช้แชสซีเดียวกับ T ยี่สิบเก้า โดยมีการปรับแต่งเพื่อรองรับปืนขนาดใหญ่และเครื่องยนต์ที่ทรงพลังมากขึ้น เครื่องยนต์ที่ใช้คือ Continental เอ วี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบถึงสาม แบบ วี สิบสอง ให้กำลัง แปดร้อยสิบ แรงม้า ทำให้รถถังสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ สี่สิบสาม กิโลเมตร ชั่วโมง บนถนนและมีระยะปฏิบัติการประมาณ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตร ระบบการสะเทือนแบบแท่งบิดช่วยให้รถถังสามารถเคลื่อนที่ในภูมิประเทศที่ขรุขระได้ดีขึ้น เกราะของ T สามสิบ มีความหนาสูงสุดที่บริเวณป้อมปืนด้านหน้า ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า มิลลิเมตร และที่ตัวถังด้านหน้าประมาณ สองร้อยสาม มิลลิเมตร การออกแบบเกราะเน้นการป้องกันการโจมตีจากปืนต่อต้านรถถังขนาดใหญ่ของศัตรู อย่างไรก็ตามน้ำหนักที่มากของรถถังทำให้การเคลื่อนที่และการขนส่งเป็นเรื่องยาก และส่งผลต่อความคล่องตัวในการรบ หนึ่งในต้นแบบของ T สามสิบ ได้รับการติดตั้งระบบช่วยบรรจุกระสุนอัตโนมัติ เรียกว่า T สามสิบ อี หนึ่ง ซึ่งช่วยลดภาระของพลบรรจุและเพิ่มประสิทธิภาพในการยิง โดยระบบนี้จะปรับมุมปืนให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับการบรรจุกระ